เมนูต้มเป็ดปลาไหลครับพี่น้องปลาไหลใหญ่ๆตัวใหญ่ๆปลาไหลนา วัตถุดิบที่เราเตรียม มีต้นหอมนะครับเนาะ พริกขั่วกระเทียมขั่ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผมใบกะเพรา แล้วก็พริกเผา ปลาไหล หลังจากที่หม้อเดือดครับเริ่มเดือดพุดๆใส่หอกระทะครับขี้ขันดังไฟ เราก็จะเอาใบมะกรูดลงไปพี่น้อง ตามด้วยตะไคร้และก็ข่า อืม แล้วก็เครื่องเทศที่เรา คั่วไว้บางอย่างนี่ครับ นี่ครับเรียบร้อย รอน้ำเดือดอีกรอบ ตัวบักใหญ่เลยเด้พี่น้องไม่ว่ามันตัวน้อยๆเด้ คิดว่าจานอันนี้ใหญ่บ่ใหญ่เนี่ย หลังจากที่หม้อเดือดแล้วเราก็จะทำการเอาปลาไหลลงไป นี่แหละเขาเอิ้นต้มปลาไหลหม้อหม้อไฟพี่น้อง หม้อไฟฟ้าของแท้ เราก็จะทำการต้มไว้นะครับผมถ่าจนมันเปื่อยไปเลย จนเนื้อมันแตกออกครับพี่น้อง อันนี้ต้มไปก่อนครับผม ต้มไปเรื่อยๆก่อน เดือดผุดๆพี่น้องเอ้ย คักปะยังครับผม บัดนี้เราก็สิเติม ข้าวคั่วกับพริกป่นลงไปพี่น้อง เติมพริกป่นเข้าไปครับผม มักเผ็ดก็ใส่หลาย ข้าวคั่วลงไป น้ำมันสิก็สิข้นขึ้นครับ สิหอมข้าวคั่วหอมพริกป่นเข้าไป โอ้พี่น้องคักปานหยัง คักปานหยังพี่น้อง อืม นี่ผม ชิมก่อนชิมก่อน สุดยอดพี่น้อง เอาไปเชียพักลงไปบัดนี้ ดับข้าวเพิ่มความร้อนความเผ็ด กะเพรา ใบกะเพราลงไปพี่น้อง โอ้หอมถ้วยๆ ตามด้วยต้นหอม อืมเพื่อจำนานพี่น้องเลย เนี่ยกูคักแกะ เนี่ยพี่น้องพี่น้องโอ้ยคักแกะ โอเคพี่น้องเป็นอันว่าเสร็จสิ้นเมนูนี้มาครับกินต้มปลาไหลนะมันครับผม ตัวใหญ่ๆแซ่บๆ สำหรับคลิปนี้ขอลำขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขออนุญาตไปกินปลาไหลก่อน คลิปหน้าว่ากันไหมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม